เพื่อเป็นการขอบคุณที่คนไทยไว้วางใจให้ผลิตภัณฑ์ตราโป๊ยเซียนได้อยู่เคียงข้างสังคมไทยมาอย่างยาวนานถึง แปดสิบแปด ปี บริษัทโกมินโปรดักต์จำกัดผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ตราโป๊ยเซียนขอตอบแทนคนไทยด้วยการเปิดตัวโครงการ Poysian Go Green Together ด้วยความมุ่งมั่นสร้างสรรค์สังคมแห่งการแบ่งปันสู่ความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนเพื่อรณรงค์ลดใช้พลาสติกรวมไปถึงการสนับสนุนให้มีการนำพลาสติกไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งที่ผ่านมาได้มีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นงานสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าอยู่เย็นเป็นสนุกเพื่อมอบเป็นความสุขให้นักท่องเที่ยวงานพังงา Music on the Beach Craft Festival ที่ภายในงานมีการมอบผลิตภัณฑ์ตราโป๊ยเซียนพร้อมรับบริจาคพลาสติกมากมายมีการมอบเก้าอี้ที่นั่งและร่มเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับโรงพยาบาลอุทยานประวัติศาสตร์และโบราณสถานทั่วประเทศรวมไปถึงกิจกรรมส่งแหลกแจกไม่อั้นโดยสนับสนุนให้ประชาชนส่งพลาสติกเหลือใช้มาลุ้นรับของรางวัลมากมายนอกจากนี้ยังจับมือพันธมิตรทั่วกรุงเทพและอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยามอบถังรับบริจาคพลาสติกเหลือใช้เพื่อลดปัญหาขยะพลาสติกสะสมในชุมชนรวมทั้งกิจกรรมโป๊ยเซียนยิ่งให้ยิ่งได้มอบเงินสนับสนุนจำนวน แปดแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทพร้อมผลิตภัณฑ์มูลค่ากว่า ห้าแสน บาทแก่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยและผลิตรายการคูณโอ๊คครอกโดยดรณัฐพงษ์ลาภบุญทรัพย์กรรมการและที่ปรึกษาบริษัทโกมินโปรดักต์จำกัดเป็นผู้ดำเนินรายการด้วยตนเองเพื่อเปิดบ้านให้ประชาชนได้รู้จักและเข้าถึงโป๊ยเซียนกันมากยิ่งขึ้นที่ผ่านมาโครงการ Poysian Go Green Together ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจนทำให้สามารถรวบรวมพลาสติกได้จำนวนกว่า เก้า ตันเพื่อส่งไปศูนย์ Upcycling เปลี่ยนพลาสติกให้เป็นอิฐบล็อกเพื่อสร้างถนนประวัติศาสตร์โป๊ยเซียน Upcycling ในพื้นที่ของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาโดยมีพื้นที่รวมกว่า สองพันสองร้อยห้าสิบเก้า ตารางเมตรซึ่งโป๊ยเซียนเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างทั้งหมดเพื่อมอบเป็นสาธารณประโยชน์แก่ชุมชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติโดยได้มีการส่งมอบถนนอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานับเป็นความภาคภูมิใจของโป๊ยเซียนเป็นอย่างมากที่ได้มอบความสุขให้กับคนไทย โป๊ยเซียนขอขอบคุณคนไทยทุกคนที่ให้โอกาสโป๊ยเซียนได้เติบโตมาคู่คนไทยและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการ Poysian Go Green Together จะสามารถจุดประกายให้คนหันมาใส่ใจเรื่องของขยะพลาสติกกันมากขึ้นซึ่งหากทุกคนช่วยกันคนไทยก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนซึ่งนั่นเป็นความปรารถนาสูงสุดของโป๊ยเซียนเช่นกัน